น้ำผึ้งโพรงเดือน 5 สุดยอดสรรพคุณทางยา กลุ่มผู้เลี้ยงผึ้งพร้อมส่งต่อ เข้าสู่ปีที่ 5 แล้วสำหรับการรวมตัวกันเลี้ยงผึ้งโพรงของชาวบ้าน 20 คนในชื่อกลุ่ม วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเลี้ยงสัตว์บ้านแประใต้ สร้างรายได้เสริมให้สมาชิกอย่างต่อเนื่อง ที่สวนผลไม้ผสมและสวนยางพาราหมู่ที่ 4 ตำบลท่าเรือ อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูล มีการนำบ้านผึ้งประมาณ 10 หลัง ไปวางตามจุดที่มีความชื้น เพื่อให้ผึ้งได้มาทำรัง โดยทางวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเลี้ยงสัตว์บ้านแประใต้ ซึ่งเกิดจากการรวมกลุ่มกันเลี้ยงผึ้งโพรง เพื่อเป็นรายได้เสริมของเกษตรกร หลังจากทำสวนผลไม้และสวนยางพารา โดยทันทีที่ผึ้งสร้างน้ำผึ้งจนเต็มรัง เกษตรกรชุดนี้ซึ่งนำโดยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 ก็จะออกมาช่วยกันเก็บน้ำผึ้งเพื่อมาแปรรูปขาย การเก็บน้ำผึ้งทุกขั้นตอนต้องใช้ความระมัดระวัง และมีอุปกรณ์ในการป้องกันไม่ให้ผึ้งมาต่อยหรือไชได้ เพราะในกลุ่มที่แพ้อาจมีอาการหนักจนต้องหามส่งโรงพยาบาล แต่เพื่อไม่ประมาททางกลุ่มก็จะใช้อุปกรณ์ทุกครั้งในการเก็บน้ำผึ้งเพื่อป้องกัน ดูแล้วไม่ง่ายกว่าที่จะได้น้ำผึ้งมา แม้ขั้นตอนการทำรังอาจจะดูง่าย เพียงซื้อรังและหัวเชื้อเรียกน้ำผึ้งมาทำรัง แต่ขั้นตอนการเก็บต้องใช้ความระมัดระวัง เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายขณะที่เก็บน้ำผึ้งได้ โดยในช่วงนี้ผึ้งจะมาทำรังและได้น้ำผึ้งที่มีคุณสมบัติดี ตามหลักความเชื่อที่ว่าน้ำผึ้งเดือน 5 จะมีสรรพคุณทางยามากกว่าน้ำผึ้งในเดือนอื่นๆ จึงทำให้น้ำผึ้งเดือน 5 เป็นที่ต้องการของตลาด เพราะด้วยสรรพคุณดังกล่าว
สำหรับ ผึ้งที่เราเลี้ยงเป็นผึ้งโพรงครับผึ้งโพรงเราจะทำบ้านพักให้ผึ้งอยู่ แล้วเมื่อส่วนใหญ่จะเมื่อถึงช่วงเดือน 5เราจะทำการเก็บครับเพราะว่าช่วงเดือน 5เป็นน้ำผึ้งที่มาตรฐานกว่าเพื่อนมีความเข้มข้นสูงครับ ใช้สำหรับปรุงยาปรุงเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งครับเพราะว่าน้ำผึ้งมันเก็บมาจากเกสรต้นไม้หลายๆชนิด แต่ว่าทีมงานบอกว่าประมาณ99ชนิดของเกสรดอกไม้ เป็นยาชนิดหนึ่งครับสามารถช่วยรักษาโรคไอเจ็บคอโรคหลายๆโรคครับแต่ช่วงสมัยก่อนคนโบราณเขาชอบเอามานำมา ทำกับเกี่ยวกับยากลอนครับผม
ทางสมาชิกกลุ่มมีบ้านผึ้งกว่า 100 หลัง โดยลงทุนเพียงครั้งเดียวสามารถสร้างรายได้ตลอด 4 ปี ทางกลุ่มมีสินค้าอยู่ 2 ชนิดคือ น้ำผึ้งปริมาณ 450 ml ขายขวดละ 400 บาท ส่วนรังผึ้งสดจะขาย 4 ขีด 150 บาท โดยสามารถสั่งซื้อได้ทางกลุ่ม โทร 0818969863 ทั้งนี้ทางกลุ่มมีการปันผลให้กับสมาชิกปีละ 3,000 บาทต่อคน ซึ่งสร้างรายได้เสริมให้กับครัวเรือน และยังมีน้ำผึ้งไว้ทาน และเพื่อรักษาโรคและเป็นยาสามัญประจำบ้าน
สำหรับกลุ่มนี้นะครับแรกเริ่มเดิมทีก็จะเป็นพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ที่มีความสนใจในการเลี้ยงแมลงเศรษฐกิจนะครับ ทางเราก็ได้ส่ง คณะสมาชิกของกลุ่มนะครับเข้าร่วมอบรมหลักสูตรการเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับ ซึ่งก็ส่วนหนึ่งแรกเริ่มเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากศูนย์แมลงเศรษฐกิจของชุมพรนะครับ แล้วก็งบประมาณส่วนหนึ่งของสำนักงานเกษตรอำเภอท่าแพที่เริ่มต้นให้นะครับ แล้วก็จากความตั้งใจที่กลุ่มมีอยู่เดิมอยู่แล้วนะครับ ทางสมาชิกเองก็ได้มีการต่อยอด ซึ่งหลังจากนั้นนะครับทางกลุ่มก็ได้รวมกลุ่มและก็จดทะเบียนนะครับ เริ่มจากกลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตร เป็นการเบื้องต้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเมื่อกลุ่มมีความเข้มแข็งและมีการบริหารจัดการเป็นรูปแบบมากขึ้น ก็จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับ
สำหรับความพิเศษของกลุ่มนี้ นอกจากจะรวมกลุ่มเพื่อเลี้ยงผึ้งแล้ว ยังมีการรวมกลุ่มเพื่อเลี้ยงแพะ เลี้ยงโค และเลี้ยงปลาเป็นรายได้เสริมด้วย ส่องใต้นิวส์รายงาน